อาจารย์จะประเมินต่างกันไหมถ้าสมมติว่าส้มโอ้โหมาแรงมาแรงกว่าที่คาด เช่นสมมติ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย ถ้าอย่างเนี้ยจะทำให้ให้พรรคที่เป็นอันดับที่สามอย่างเพื่อไทยสมมติว่าเพื่อไทยก็เป็นที่สามเนี่ยจะจะรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ในการมาจับกับส้มมากขึ้นไหมหรือถ้าส้มไม่ได้เกินครึ่ง ยังไงก็ยาก
อาจารย์ว่ามันยากอะ
ถ้าไม่ได้เกินครึ่ง
ใช่ คือคือสมมุติได้ถึงสองร้อยซึ่งอาจารย์ก็ว่า
ไม่ถึง
ไม่ถึง
โอเค
ไม่ถึงอาจารย์ว่าครั้งนี้ภูมิใจไทยเขาก็ เขาก็ไม่น้อยนะ
อืมอืมอืมคืออันดับหนึ่งอันดับสองมันจะไม่ห่างกันมากอาจารย์มองแบบนั้นโอเค
แต่อาจารย์ ไม่ห่างกันมากแต่ว่าก็ไม่แน่ พรรคส้มอาจจะได้สูงก็ได้เพราะว่านักวิเคราะห์หลายคนไปเอาตัวเลขเก่า
ครับ
ของเขตของภูมิใจไทยมาบวกกับไอ้พวกที่มาอพยพมารวมกัน
อืม
นะแล้วก็พูดถึงความเป็นไปได้ของสสเขตแล้วบวกกันซึ่งในความเป็นจริงประชาชนไม่แน่ว่าจะเลือกพรรคเก่า
ไม่ใช่ว่าคนเป็นสสแล้วจะได้กลับมาเหมือนเดิมมันต้องมีคนสอบตก
อ่าก็คือเขาเคยบอกว่าสสเก่าได้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะนั้นมันไม่แน่แล้วเวลาไปสัมภาษณ์โพลแบบไม่วิเคราะห์เป็นบ้านเนี่ย โพลของพรรคภูมิใจไทยก็ไม่ได้สูง นะไม่ว่าจะเป็นเขตหรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ก็ตามแต่ว่าที่ดูได้มากเนี่ยเพราะคนไปคิดเอาบ้านใหญ่มาบวกกัน ซึ่งอาจารย์ว่าไม่แน่แต่แต่ว่าพรรคส้ม
อ่ะถ้างั้น โอเคผมผม
นะ พรรคส้มเองเนี่ย ที่อาจารย์ยัง คิดอยู่นะนี่ต่างว่าพรรคส้มมากนะ พรรคส้มอาจจะไปจับมือกับพรรคน้ำเงินก็ได้
ฮะ อาจารย์ยังไม่ยังไม่ทิ้งความเป็นไปได้เรื่อง
หมายความพรรคภูมิใจไทย พรรคภูมิใจไทยอยู่เป็นอันดับสองไง แล้วก็สมมติภูมิใจไทยได้ไม่มาก
อืม
แล้วสมมติว่าพรรค
ส้มส้มทิ้งห่าง
ส้มทิ้งห่าง ระหว่างรอบนี้ระหว่างภูมิใจไทย กับพรรคแดงเนี่ย ถามว่าส้มจะเลือกภูมิใจไทยหรือพรรคแดงก็ไม่แน่นะ
ไม่แน่ว่าจะเลือกแดง
อาอาจจะเลือกภูมิใจไทยก็ได้
<laughs> เหมือนเหมือนที่เคยเลือกไปแล้วรอบที่แล้ว
ก็ก็สส เออก็คือคุณแทงเขาบอกแล้วว่า ถ้า
เขาไม่โหวตให้คุณอนุทินแต่เขาไม่ได้ปิดกั้นว่าถ้าพรรคภูมิใจไทยจะมาร่วมรัฐบาลภายใต้เงื่อนไขของเขา
ถ้า อ่า ใช่ ใช่อันนี้อันนี้มันมีทั้งสองกรณี
เพราะถ้าเขาอยากจะตัดความเป็นไปได้ตรงนี้อาจารย์คิดว่าเขาควรจะประกาศชัดเลยแต่นี่เขายังเปิดช่องในแง่นี้อยู่
เปิดช่องเปิดช่อง
แปลว่าส้มกับน้ำเงินอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมองข้าม
คือคุณแทงเขาคงมองว่า ที่แล้วมา
อืม
ที่ใครๆก็พากันแห่ไปหาพรรคสีน้ำเงิน ก็คือพรรคสีน้ำเงินโฆษณาว่า ได้มีการค้ำโดยพรรคเขา
อืม
ซึ่งหมายถึงรอบหน้าด้วยในการตั้งรัฐบาลเพื่อทำแกนคอมโพไมซ์หรืออะไรก็ตามเพราะนั่นหมายความว่าเขาได้ทั้งใบอนุญาตที่หนึ่งของเขาเองและของพรรคส้ม
อ่า
และได้ใบอนุญาตที่สองด้วยดังนั้นเนี่ย พรรค ภูมิใจไทยก็เหมือนขึ้นลิฟต์เลย ข้ามชั้น ไม่ใช่ข้ามขั้วนะข้ามชั้นจากพรรคขนาดกลางเป็นพรรค
ติดปีกติดปีก
อ่า อ่าขึ้นขึ้นสูงเลยนะ ขึ้นลิฟต์เลยแหละนะขึ้นไปอยู่ยืนยิ้มอยู่นะแต่ว่าก็ ดังนั้นมันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าพรรคส้มได้เป็นที่หนึ่ง นะได้เป็นที่หนึ่งแล้วทิ้งพรรคภูมิใจไทยไปพอสมควร มันจะกลายเป็นว่าพรรคส้มจะเลือกใครอีก
อ่า
อ่าระหว่างระหว่างน้ำเงินกับแดงมันไม่ใช่ว่าแดงอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวทีนี้ ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับต้นทุนที่คุณมีอ่ะ อำนาจต่อรองก็จะตามมาตามต้นทุนถ้าคุณถ้าคุณมาใกล้เคียงกับพรรคอันดับสองแข่งกันตั้งรัฐบาล
ถูกถูก ถูก
อันนี้ต้นอำนาจต่อรองจะไปอยู่ที่พรรคอันดับสามมากกว่า
ถูกถูก
แต่ถ้าคุณเป็นที่หนึ่งแล้วทิ้งห่างไกล
แล้วทิ้งห่างมากอืม
อำนาจต่อรองก็จะอยู่ที่คุณ
ใช่ใช่
แต่เอางี้ตอนนี้น้ำหนักก็ยังให้แดงกับน้ำเงินมากกว่าถ้าถ้าเทียบของในแง่ของน้ำหนักที่
ที่ดูโดยทั่วไปแต่ก็ไม่แน่นะ
มันจะเป็นไปได้ แต่แกรนด์คอมโพรไมซ์ก็จะมีเหมือนเดิม
ไม่แน่นะอาจารย์มองว่า เออคนเนี่ยสนใจเราจะเห็นคนออกมาแม้กระทั่งเลือกตั้งนอกเขตเนี่ย
ครับ
ในอัตราที่สูงมาก อาจารย์ว่าพรรคส้มอาจจะขึ้นมาสูงก็ได้นะเพราะว่าเขาเขตเนี่ยเมื่อก่อนเขาได้ร้อยสิบสอง แล้วตามที่พวกเขาประเมินเองว่าอาจจะเสียไปสิบสอง แต่ในลำดับสองที่เขามีร้อยร้อยสี่เขตเนี่ยเขาอาจจะได้มา ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
เติมเข้าไปอาจจะพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะก็ได้
อ่า อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อบวกกับอ่าอ่า อ่าบัญชีรายชื่ออีกสักสามสิบกว่าคนหรือสี่สิบคน เขาก็ขึ้นมาเป็นร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบได้
ก็ได้อันนั้นสถานการณ์มันก็จะต่างกัน
ได้เหมือนกัน ใช่